สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast ที่จะพาคุณผู้ฟังมานั่งลง พักใจ และพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองเหมือนเพื่อนสนิทคุยกัน วันนี้ผมอยากหยิบยกหัวข้อหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนอาจกำลังเจออยู่ในชีวิตประจำวัน และบางทีคุณผู้ฟังก็อาจกำลังแบกมันไว้โดยไม่รู้ตัว หัวข้อที่ว่านี้ก็คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับ ว่าไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ก็ดูเหมือนจะไม่ดีพอเมื่อเทียบกับใครบางคนเสมอ เคยไหมครับ ที่เวลาคุณเปิดโซเชียลมีเดียแล้วเห็นเพื่อนสมัยเรียนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีรถ มีบ้าน มีครอบครัวที่สมบูรณ์ แล้วคุณผู้ฟังก็เผลอถอนหายใจ พร้อมกับถามตัวเองว่า แล้วฉันล่ะ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ หรือบางครั้งการเปรียบเทียบมันไม่จำเป็นต้องเกิดกับคนไกลเลยครับ มันอาจเกิดขึ้นกับเพื่อนสนิท คนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งคนที่คุณผู้ฟังเจอในชีวิตประจำวัน เราเห็นเขามีในสิ่งที่เราไม่มี เราเห็นเขาไปถึงเส้นชัยเร็วกว่าเรา แล้วหัวใจของเราก็เริ่มมีเสียงเล็ก ๆ ที่คอยกระซิบว่า เราไม่เก่งพอ เราช้ากว่าคนอื่น หรือเราคงไม่มีวันได้แบบเขา สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่ค่อยๆ กัดกินความสุขของเราไปทีละนิด และถ้าปล่อยไว้นานๆ โดยไม่รู้จักจัดการ มันอาจกลายเป็นภาระทางใจที่หนักหนา จนทำให้เราไม่สามารถเดินบนเส้นทางชีวิตของตัวเองได้อย่างเต็มที่ วันนี้ผมเลยอยากจะพาคุณผู้ฟังมานั่งคุยกันเรื่องนี้ให้ลึกขึ้นว่า แท้จริงแล้ว การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนั้น มันเกิดขึ้นเพราะอะไร และทำไมเราถึงต้องเรียนรู้ที่จะเลิกเปรียบเทียบ เพื่อที่จะได้กลับมาโฟกัสกับเส้นทางของตัวเอง รวมถึงวิธีการง่าย ๆ ที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้ได้จริงในทุกๆวัน เพื่อสร้างความสุขใจเล็ก ๆ ให้กับตัวเองในทุกๆวัน ลองถามตัวเองเล่น ๆ ดูนะครับคุณผู้ฟัง ทุกครั้งที่คุณผู้ฟังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไรครับ คุณรู้สึกมีแรงบันดาลใจ หรือคุณกลับรู้สึกแย่กับตัวเองมากขึ้น แล้วถ้าหากเรายังปล่อยให้การเปรียบเทียบครอบงำชีวิตต่อไป จะเกิดอะไรขึ้นกับใจเราในระยะยาวครับ ผมอยากชวนคุณผู้ฟังค่อยๆ คิดตามไปด้วยกันครับ เพราะใน part นี้เราจะมาสำรวจรากเหง้าของการเปรียบเทียบ มันเริ่มมาจากไหน ทำไมเราถึงติดกับดักนี้ได้ง่ายนัก แล้วเราจะเริ่มต้นออกจากกับดักนี้ได้อย่างไร ก่อนอื่นผมอยากบอกคุณผู้ฟังอย่างหนึ่งว่า การเปรียบเทียบไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลยครับ มันคือธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนตั้งแต่แรกเกิด เราถูกโปรแกรมทางบรอนให้สังเกตความแตกต่างรอบตัว เพื่อความอยู่รอด เช่น ใครแข็งแรงกว่า ใครอ่อนแอกว่า ใครมีโอกาสมากกว่า สิ่งเหล่านี้มีรากฐานมาจากวิวัฒนาการ แต่ปัญหาคือ เมื่อเราอยู่ในโลกสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยโซเชียลมีเดีย เราไม่ได้เปรียบเทียบเพื่อความอยู่รอดอีกต่อไป เรากลับเปรียบเทียบเพื่อหาคำตอบว่า เรามีค่ามากพอหรือยัง นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่าในหนึ่งวัน เราอาจจะเห็นคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าตัวเราเป็น สิบ สิบ คนในฟีดโซเชียล ทั้งดารา เน็ตไอดอล หรือแม้กระทั่งเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน ภาพที่เรามองเห็นก็คือ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขา ถูกนำมาเปรียบเทียบกับช่วงเวลาธรรมดา หรือช่วงเวลาที่แย่ที่สุดของเรา พอเราทำแบบนี้บ่อยๆ ใจเราก็เริ่มหลงเชื่อว่า เรานั้นด้อยค่า ไม่เก่งพอ และไม่ประสบความสำเร็จเท่าคนอื่น การเปรียบเทียบไม่เพียงแต่ทำให้เราสูญเสียความสุขเล็กๆ ในแต่ละวันเท่านั้นครับ มันยังมีผลเสียระยะยาวด้วยครับ เช่น ความรู้สึกไม่พอใจในตัวเอง หรือ self dissatisfaction ยิ่งเปรียบเทียบมากเท่าไหร่ เรายิ่งรู้สึกว่าชีวิตเราขาดอะไรบางอย่าง ทั้งๆที่ความจริงเราอาจมีมากพอแล้ว ความเครียดและความกังวล หรือ stress and anxiety เมื่อเราเอาแต่โฟกัสว่าใครไปได้ไกลกว่าเรา เราจะยิ่งกดดันตัวเองโดยไม่รู้ตัว เสียสมาธิจากเส้นทางของตัวเอง แทนที่จะใช้เวลาและพลังงานเพื่อพัฒนาตัวเอง เรากลับหมดแรงไปกับการเฝ้ามองคนอื่น ความสัมพันธ์ที่แย่ลง บางครั้งการเปรียบเทียบอาจทำให้เกิดความอิจฉา หรือแม้กระทั่งการห่างเหินจากเพื่อนฝูงและครอบครัว และที่สำคัญที่สุด ถ้าเราไม่หยุดวงจรนี้ เราอาจกลายเป็นคนที่ไม่เคยรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เลยครับ ก่อนที่เราจะเดินไปต่อใน part ต่อไป ผมอยากชวนคุณผู้ฟังหยุดคิดและถามตัวเองสั้นๆว่า วันนี้ถ้าคุณผู้ฟังเลิกเปรียบเทียบกับใครสักคนหนึ่งได้ ใครคือคนแรกที่คุณอยากเลิกเปรียบเทียบด้วย แล้วคุณคิดว่า ถ้าคุณหยุดเปรียบเทียบได้จริง ๆ คุณจะรู้สึกเบาสบายขึ้นแค่ไหนครับ ชีวิตของคุณจะต่างจากวันนี้อย่างไร ถ้าคุณหันกลับมาโฟกัสที่เส้นทางของตัวเองจริง ๆ และนี่คือการปูพื้นเข้าสู่หัวข้อใหญ่ของเราในวันนี้ครับ ใน part ต่อไปเราจะเริ่มลงลึกไปที่วิธีการ โฟกัสที่เส้นทางของเราเอง ว่าต้องทำยังไงบ้าง เพื่อไม่ให้เราเผลอหลงทางไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จนลืมเห็นคุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง
คุณผู้ฟังครับ เราได้คุยกันไปแล้วว่าการเปรียบเทียบเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่ถ้ามากเกินไปมันกลายเป็นกับดักทางใจที่ทำให้เราสูญเสียความสุข วันนี้ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังหันกลับมามองเส้นทางของเราเองให้ชัดขึ้น ว่าเราจะโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองอย่างไร แทนที่จะคอยเฝ้ามองและเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา คุณผู้ฟังครับหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า ไม่ได้เกิดจากความจริง แต่เกิดจากการที่เราใช้นิยามความสำเร็จของคนอื่น มาเป็นมาตรฐานชีวิตตัวเอง บางคนบอกว่าความสำเร็จคือการมีเงินเยอะ บางคนบอกว่าคือการมีครอบครัวที่อบอุ่น บางคนบอกว่าคือการได้ทำงานที่รัก ได้ใช้ชีวิตอิสระคำถามคือ แล้วของคุณผู้ฟังล่ะครับ ความสำเร็จสำหรับคุณผู้ฟังคืออะไร การโฟกัสที่เส้นทางตัวเองเริ่มจากการนิยามความหมายนี้ให้ชัดครับ ถ้าความสำเร็จของคุณผู้ฟังคือ การมีสุขภาพที่ดี มีเวลาสำหรับครอบครัว และมีอิสระในการทำสิ่งที่รัก ต่อให้คุณจะไม่ได้มีรถหรูหรือบ้านใหญ่ คุณก็ยังสามารถภูมิใจในชีวิตที่คุณมีอยู่ได้ ผมไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ฟังจะต้องไม่มองคนอื่นเลย เพราะว่าความจริงคือเราทุกคนต่างเรียนรู้จากกันและกันได้ เพียงแต่เวลาที่เรามองคนอื่น ลองเปลี่ยนจากการเปรียบเทียบมาเป็นการเรียนรู้แทน แทนที่จะถามว่าทำไมเขามีแต่เรายังไม่มี ลองเปลี่ยนเป็นเขาทำอย่างไรถึงได้สิ่งนั้นมา แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง เมื่อเรามองคนอื่นด้วยสายตาแห่งการเรียนรู้ เราจะไม่รู้สึกกดดันหรือด้อยค่า แต่เราจะรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจและใช้มันมาเติมพลังในเส้นทางของเราเอง สาม ครับ กำหนดเป้าหมายเล็กๆ ที่จับต้องได้ อีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้เรากลับมาโฟกัสกับเส้นทางของตัวเองคือการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ครับ เพราะบางครั้งเราเผลอไปมองเป้าหมายใหญ่เกินไป จนทำให้รู้สึกท้อเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ไปไกลกว่าเราแล้ว ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่คุณผู้ฟังสามารถทำได้จริงในแต่ละวัน เช่น ถ้าวันนี้อยากเริ่มออกกำลังกายก็อาจเริ่มแค่วันละ สิบ นาที ถ้าอยากเก็บเงินก็เริ่มจากเก็บวันละ ยี่สิบ บาท ถ้าอยากพัฒนาทักษะใหม่ ก็เริ่มจากอ่านวันละ ห้า หน้า เมื่อคุณผู้ฟังทำสิ่งเหล่านี้ได้สำเร็จเล็กๆ ทุกวัน คุณจะเริ่มมองเห็นความก้าวหน้าของตัวเองชัดเจนขึ้น โดยไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับใคร การเปรียบเทียบมักเกิดขึ้นเมื่อใจเราออกนอกตัวเอง คือไปมองอดีตของคนอื่น หรืออนาคตที่เขามีแต่เราไม่มี วิธีที่ช่วยได้มากคือการฝึกสติหรือ mindfulness ครับ เวลาที่ใจคุณผู้ฟังเริ่มเผลอไปเปรียบเทียบ ให้ลองดึงสติมาที่ปัจจุบัน ถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่ สิ่งที่ฉันทำอยู่มีประโยชน์ต่อชีวิตฉันจริงไหม ฉันภูมิใจในก้าวเล็กๆของฉันวันนี้ได้หรือเปล่า เพียงแค่ดึงใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน คุณผู้ฟังจะรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้น่ากังวลเท่าที่คิด อีกวิธีหนึ่งที่ทรงพลังมากคือการจดบันทึก คุณผู้ฟังอาจจะลองเขียนลงไปทุกวันว่าวันนี้เราทำอะไรสำเร็จบ้าง ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน เช่น วันนี้ออกกำลังกายได้ สิบห้า นาที วันนี้โทรไปบอกรักพ่อแม่ วันนี้ได้อ่านหนังสือเพิ่มอีก สาม หน้า การเขียนบันทึกช่วยให้เราเห็นว่าเรากำลังก้าวไปข้างหน้า แม้จะช้าแต่เราก็กำลังเดินอยู่จริงๆ และเมื่อวันใดที่เรารู้สึกท้อ การกลับมาอ่านบันทึกเหล่านี้จะช่วยย้ำเตือนเราว่า เราไม่เหมือนเดิมแล้ว เราเติบโตขึ้นกว่าเมื่อวานจริงๆ ก่อนจะปิด part นี้ผมอยากจะฝากคำถามสั้นๆ ให้คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังเลิกมองคนอื่น แล้วหันกลับมาโฟกัสที่เป้าหมายของตัวเอง คุณคิดว่าคุณจะเดินไปได้ไกลแค่ไหน วันนี้คุณผู้ฟังมีเป้าหมายเล็กๆ อะไรบ้างที่อยากทำให้สำเร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ถ้าคุณผู้ฟังเริ่มจดบันทึกความก้าวหน้าของตัวเองตั้งแต่วันนี้ อีกหนึ่งเดือน คุณอยากเห็นตัวเองเปลี่ยนไปอย่างไร และนี่คือ part สองของเรา ที่ว่าด้วยการโฟกัสที่เส้นทางของตัวเองแทนที่จะมองคนอื่น ใน part ที่ สาม เราจะไปต่อกับการยกตัวอย่างจริงจากชีวิตผู้คนธรรมดา ที่เคยจมอยู่กับการเปรียบเทียบ แต่สามารถพลิกใจกลับมาโฟกัสตัวเองได้สำเร็จว่าเขาทำได้อย่างไร
คุณผู้ฟังครับ ถ้าใน part ก่อนหน้าเราได้คุยกันถึงวิธีการโฟกัสที่เส้นทางของตัวเองไปแล้ว ใน part นี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมาเรียนรู้ผ่านเรื่องเล่ากันบ้างครับ เรื่องเล่าเหล่านี้ไม่ใช่ของคนดัง ไม่ใช่ของใครที่อยู่ไกลตัว แต่เป็นเรื่องราวของผู้คนธรรมดา ที่หลายคนอาจเคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกัน และสิ่งที่เขาผ่านมาอาจช่วยสะท้อนบางอย่างให้คุณผู้ฟังเห็นภาพได้ชัดขึ้นว่า การเลิกเปรียบเทียบมันเปลี่ยนชีวิตได้จริง ๆ มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอทำงานออฟฟิศมาเกือบ ห้า ปีแล้ว ทุกครั้งที่บริษัทประกาศโบนัส หรือปรับเงินเดือน เธอจะเผลอเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ ทำไมเขาได้เงินเดือนมากกว่าเรา ทั้งที่เริ่มงานพร้อมกัน ทำไมเขาได้โบนัสเยอะกว่า ทั้งที่เราก็ทำงานหนัก คำถามเหล่านี้วนอยู่ในหัวจนทำให้เธอไม่ค่อยมีความสุขกับงานเลยครับ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองไม่เก่งพอ ไม่ก้าวหน้าเท่าคนอื่น แต่วันหนึ่ง เธอเริ่มเปลี่ยนมุมมอง เธอหันกลับมาถามตัวเองว่า จริง ๆ แล้ว เราอยากได้อะไรจากการทำงาน คำตอบที่เธอได้คือ เธออยากมีเวลาที่สมดุลกับครอบครัว อยากทำงานที่ไม่ทำให้เธอเครียดจนเกินไป พอเธอเริ่มนิยามความสำเร็จของตัวเองใหม่ เธอก็หยุดเปรียบเทียบเงินเดือนกับคนอื่น และหันมาโฟกัสที่การพัฒนาทักษะของตัวเองแทน ผลลัพธ์คือ เธอกลับมามีความสุขกับงานมากขึ้น และที่สำคัญคือ เธอไม่รู้สึกอิจฉาหรือกดดันเวลาคนอื่นได้มากกว่าอีกต่อไป เด็กหนุ่มคนหนึ่งครับ เขาเรียนอยู่มหาวิทยาลัย และเป็นคนที่ขยัน แต่ผลการเรียนไม่เคยโดดเด่นเท่าเพื่อนๆ ทุกครั้งที่สอบเสร็จ เขามักจะกังวลกับเกรดของตัวเอง เขามักจะพูดในใจว่าทำไมเขาอ่านหนังสือไม่เยอะเท่าเราแต่ได้เกรดดีกว่า ความคิดนี้ทำให้เขาหมดกำลังใจและเครียดกับการเรียนครับ แต่วันหนึ่งเขาได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเล่มหนึ่ง ในหนังสือบอกว่า อย่าวัดคุณค่าตัวเองด้วยเกรด แต่ให้ดูว่าคุณพัฒนาไปจากเมื่อวานแค่ไหน เด็กหนุ่มจึงเริ่มเปลี่ยนวิธีคิด เขาเริ่มวัดผลจากการพัฒนาของตัวเอง เช่น วันนี้อ่านหนังสือได้มากกว่าเมื่อวาน วันนี้เข้าใจเนื้อหาที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อน แม้เกรดของเขาอาจไม่ได้ดีที่สุด แต่เขาเริ่มภูมิใจในความพยายามของตัวเอง และที่สำคัญคือ เขาไม่เครียดเหมือนเดิมแล้วครับ มีเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ คนหนึ่งครับ ตอนเปิดร้านใหม่เขาตื่นเต้นและตั้งใจเต็มที่ แต่พอเปิดไปสักพัก เขาเริ่มเปรียบเทียบร้านตัวเองกับร้านใหญ่ ๆ ที่ขายดีกว่า มีลูกค้าเต็มร้านทุกวัน เขาคิดเสมอว่า เมื่อไหร่ร้านเราจะมีลูกค้าเยอะเหมือนร้านนั้น เมื่อไหร่เราจะมีรายได้มากพอเหมือนคนอื่น แต่พอเขาเปลี่ยนมุมมอง และหันกลับมามองลูกค้าประจำของตัวเองที่เข้ามาทุกวัน เขาพบว่าสิ่งที่ลูกค้าชอบคือ ความอบอุ่น ความเป็นกันเอง และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ เขาจึงหยุดเปรียบเทียบกับร้านใหญ่ ๆ และหันมาโฟกัสที่จุดแข็งของร้านตัวเองแทน ผลคือ ร้านกาแฟเล็กๆ ของเขากลายเป็นที่รักของคนในชุมชน ลูกค้าประจำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเขามีความสุขมากกว่าการไล่ตามร้านใหญ่ ๆ ครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวทั้ง สาม เรื่องนี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ เมื่อคนเหล่านี้หยุดเปรียบเทียบ แล้วหันกลับมาโฟกัสที่เส้นทางของตัวเอง ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นคำถามคือ คุณผู้ฟังล่ะครับ ตอนนี้มีเรื่องอะไรที่คุณกำลังเผลอเปรียบเทียบอยู่ ถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะหยุดเปรียบเทียบ แล้วโฟกัสที่เส้นทางของคุณเอง คุณคิดว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแค่ไหน และนี่คือ part ที่ สาม ของเราที่เล่าเรื่องจริง เพื่อให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพชัดขึ้นว่า การเลิกเปรียบเทียบไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่เกิดขึ้นได้จริงกับคนธรรมดาอย่างเราๆ ใน part ที่ สี่ เราจะคุยกันถึงเทคนิคการฝึกใจ และการจัดการสิ่งกระตุ้นที่มักทำให้เราหลุดไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เช่นโซเชียลมีเดียและวิธีป้องกันใจไม่ให้เผลอไปเปรียบเทียบบ่อยๆ
คุณผู้ฟังครับ เราคุยกันมาแล้วหลาย part เกี่ยวกับการที่เรามักจะเผลอเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ความสำเร็จ การเงิน หรือแม้กระทั่งรูปร่างหน้าตา แต่ในวันนี้ผมอยากพาคุณผู้ฟังมาลงลึกในอีกแง่มุมหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นก็คือการรู้จักคุณค่าในตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้วต่อให้เราเลิกเปรียบเทียบคนอื่นได้ แต่ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองจริง ๆ เราก็อาจจะวนกลับไปสู่หลุมเดิมอีกครั้ง ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกดูครับทำไมเราถึงมักเอาตัวเองไปวัดกับคนอื่น ก็เพราะเรายังไม่ชัดเจนพอว่าคุณค่าของเราคืออะไร เราเลยปล่อยให้มาตรฐานของคนอื่นมาเป็นเครื่องชี้วัดชีวิตเรา เช่น เห็นเพื่อนซื้อรถใหม่ ก็รู้สึกว่าตัวเองด้อยลง เห็นใครได้เลื่อนตำแหน่ง ก็รู้สึกว่าตัวเองล้าหลัง ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วชีวิตของแต่ละคนไม่เคยถูกกำหนดด้วยเส้นเดียวกัน ผมอยากชวนคุณผู้ฟังตั้งคำถามกับตัวเองว่า คุณค่าของผมอยู่ที่อะไร อะไรคือสิ่งที่ผมทำแล้วภูมิใจ แม้ไม่มีใครปรบมือให้ ถ้าวันนี้โลกนี้ไม่มีการเปรียบเทียบ ไม่มีการแข่งขัน ผมอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน คำถามเหล่านี้ฟังดูเรียบง่ายครับ แต่เชื่อเถอะว่ามันจะทำให้คุณผู้ฟังเห็นรากฐานความหมายของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นมาก ผมเคยเจอคนรู้จักคนหนึ่งครับ เขาไม่ได้มีงานที่เงินเดือนสูง ไม่ได้มีบ้านหลังใหญ่ ไม่ได้มีรถหรู แต่สิ่งที่เขาทำอยู่ทุกวันคือการดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่ และเลี้ยงลูกด้วยความตั้งใจ เขาเคยพูดกับผมว่า ผมไม่ได้อยากรวยกว่าคนอื่น ผมแค่ภูมิใจทุกครั้งที่เห็นลูกยิ้ม เห็นพ่อแม่สุขภาพดี และรู้สึกว่าผมมีส่วนช่วยให้ครอบครัวอบอุ่น นี่แหละครับคุณผู้ฟัง คือคุณค่าในแบบของเขา มันไม่ใช่การเอาไปวัดกับใคร แต่มันคือความหมายที่ทำให้เขารู้สึกว่า ชีวิตผมมีคุณค่า ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทำแบบฝึกหัดเล็ก ๆ ตอนนี้ก็ได้ครับ หยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่น เขียนสิ่งที่คุณผู้ฟังภูมิใจในชีวิตตัวเองออกมา ห้า ข้อ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร อาจจะเป็นแค่ ผมเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ ผมเคยช่วยเพื่อนในวันที่เขาลำบาก ผมมีความพยายามแม้จะล้มหลายครั้ง ผมดูแลครอบครัวได้อย่างดีที่สุด ผมยังยิ้มได้แม้บางวันที่เหนื่อย เมื่อคุณผู้ฟังมองกระดาษนั้นคุณจะเห็นเลยว่า จริง ๆ แล้วคุณไม่ได้ว่างเปล่าเลย คุณมีคุณค่ามากกว่าที่คุณเคยคิด เพียงแต่ในบางช่วง คุณอาจจะลืมหันกลับมามองมันเท่านั้นเอง ผมอยากย้ำตรงนี้ครับ เพราะมันเป็นสัญญาณอันตรายจริง ๆ เมื่อเรามองไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เราจะกลายเป็นคนที่ต้องการการยอมรับจากคนอื่นตลอดเวลา เราจะทำอะไรเพื่อพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นมากกว่าที่จะทำเพื่อความสุขของเราเอง และที่หนักไปกว่านั้นก็คือ เราจะเหนื่อยมาก เหนื่อยโดยที่ไม่รู้ว่าทำไปเพื่อใคร เพราะถึงแม้เราจะพยายามจนสำเร็จ แต่ถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่ามันคือคุณค่าของเราจริง ๆ มันก็จะไม่เติมเต็ม คุณผู้ฟังครับ คืนนี้ก่อนนอนลองถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตผมมีค่าคำตอบอาจจะเป็นแค่การได้ทานข้าวพร้อมครอบครัว การได้ทำงานที่รัก การได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้คนอื่น หรือแม้กระทั่งการได้พักผ่อนหลังจากวันที่เหน็ดเหนื่อย สิ่งเหล่านี้คือการตอกย้ำคุณค่าในแบบของคุณเอง คุณผู้ฟังครับ การเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มันไม่ได้จบแค่การหยุดมองคนอื่น แต่มันคือการหันมามองคุณค่าของตัวเองให้ชัดเจน เพราะเมื่อเรารู้ว่าเรามีค่าแค่ไหน เราจะไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปวัดกับใครอีก คุณค่าในตัวคุณไม่ได้อยู่ที่ใครให้มา แต่อยู่ที่คุณเลือกที่จะให้ความหมายกับมันต่างหาก คุณผู้ฟังครับ การที่เราคุยกันมาตั้งแต่ part แรกจนถึงตอนนี้ สิ่งที่ผมอยากฝากไว้จริง ๆ ไม่ใช่เพียงคำว่า อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเท่านั้น แต่คือการชวนคุณผู้ฟังกลับมาโฟกัสกับเส้นทางของตัวเองอย่างแท้จริง ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองหลับตาแล้วนึกภาพสนามแข่งวิ่งครับ ในสนามหนึ่งสนามมีหลายเลน แต่ละเลนก็เป็นเส้นทางของนักวิ่งคนนั้นๆ ไม่มีใครสามารถข้ามเลนกันได้ เพราะมันคือกติกา ชีวิตเราก็เหมือนกันครับ คุณผู้ฟังมีเลนของตัวเอง ผมก็มีเลนของผม คนอื่นก็มีเลนของเขา เราอาจจะวิ่งช้าบ้าง เร็วบ้าง อาจจะหยุดพักกลางทางบ้าง แต่มันไม่สำคัญเลยว่าจะถึงเส้นชัยเมื่อไหร่ สำคัญกว่าคือ เราได้วิ่งบนเลนของตัวเองจริง ๆ หรือเปล่า เวลาที่เราเลิกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ เราจะรู้สึกว่าภาระบนบ่ามันเบาลงครับ เพราะเราไม่ต้องคอยวิ่งตามใคร ไม่ต้องคอยวัดมาตรฐานจากสิ่งที่คนอื่นทำ เราจะเริ่มมองเห็นสิ่งที่เรามีอยู่ เริ่มมองเห็นการเติบโตเล็กๆ ของเราเอง บางทีคุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่า ผมยังไม่ได้ไปไหนเลย แต่ถ้าคุณหันกลับไปมองจุดเริ่มต้น คุณจะเห็นว่าที่ผ่านมาคุณเดินมาไกลแล้วนะครับ ผมอยากยกตัวอย่างง่าย ๆ ครับ สมมุติว่าเมื่อก่อนคุณผู้ฟังเป็นคนที่ตื่นสายทุกวัน กว่าจะเริ่มทำงานก็บ่ายโมง แต่วันนี้คุณสามารถขยับเวลาตื่นมาเป็น สิบ โมงหรือ เก้า โมงได้ นี่คือการพัฒนาแล้ว แม้มันดูเล็กน้อย แต่มันคือก้าวที่ชัดเจนของคุณ หรือถ้าเมื่อก่อนคุณผู้ฟังเคยหมดหวังง่าย ๆ แค่เจอปัญหาก็ถอดใจ แต่ตอนนี้คุณเริ่มพยายามหาวิธีแก้ แม้จะยังไม่สำเร็จ แต่นี่ก็เป็นพัฒนาการเช่นกัน สิ่งเหล่านี้คุณไม่จำเป็นต้องเอาไปเปรียบเทียบกับใครเลยครับ แค่คุณรู้ว่าคุณดีกว่าเมื่อวานของคุณ เท่านี้ก็นับว่าเพียงพอแล้วนะครับ ผมอยากทิ้งคำถามนี้ไว้กับคุณผู้ฟังครับ ถ้าเรายังเปรียบเทียบต่อไปเรื่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้น คำตอบก็คือ เราจะไม่มีวันพอใจในชีวิตตัวเองเลย ต่อให้วันนี้คุณผู้ฟังมีเงินเดือนแสนหนึ่ง คุณก็ยังอาจจะรู้สึกด้อย เพราะมีคนได้เงินเดือนห้าแสน ต่อให้คุณได้เลื่อนตำแหน่ง คุณก็ยังมองว่าไม่พอ เพราะมีคนที่ตำแหน่งสูงกว่า แล้วแบบนี้เมื่อไหร่เราจะได้มีความสุขจริง ๆ สักที ความสุขคือการยอมรับวันนี้ของเรา คุณผู้ฟังครับ ความสุขจริง ๆ ไม่ได้ซ่อนอยู่ในอนาคตที่ไกลเกินไป ไม่ได้ซ่อนอยู่ในการเป็นเหมือนคนอื่น แต่ความสุขอยู่ที่การหันมามองวันนี้ของเรา แล้วถามตัวเองว่า วันนี้คุณได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง วันนี้คุณได้ขอบคุณตัวเองสักครั้งหรือยัง
วันนี้คุณได้ยิ้มให้สิ่งเล็กๆ น้อยๆ แล้วหรือยัง ถ้าคำตอบคือใช่ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ คุณผู้ฟังครับ ผมอยากฝากเอาไว้ว่า ชีวิตของคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเลย คุณคือคุณ คุณมีคุณค่า มีความหมาย และมีเรื่องราวที่เป็นเอกลักษณ์ในแบบของคุณเอง อย่าปล่อยให้การเปรียบเทียบทำให้คุณหลงลืมความพิเศษในตัวเอง ไม่ว่าตอนนี้คุณผู้ฟังจะอยู่ในจุดไหนของชีวิต ช้าไปบ้าง เร็วไปบ้าง หยุดพักไปบ้าง มันไม่เป็นไรเลยครับ เพราะตราบใดที่คุณยังเดินอยู่บนเส้นทางของตัวเอง คุณก็กำลังไปข้างหน้าอยู่เสมอ และสุดท้ายนี้ผมอยากบอกคุณผู้ฟังตรงๆว่า คุณทำได้ดีแล้วครับ อย่าเพิ่งโหดร้ายกับตัวเองเกินไป ให้กำลังใจตัวเองบ้าง เพราะทุกก้าวที่คุณก้าวคือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเสมอ แล้วผมจะคอยอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนเล่าเรื่อง เป็นกำลังใจ และคอยเตือนคุณเสมอว่า คุณไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับใคร แค่เป็นคุณในแบบที่ดีที่สุดก็เพียงพอแล้วครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ด้วยกันจนจบ episode นี้นะครับ ผมหวังว่าเนื้อหาใน Podcast นี้จะมีประโยชน์ และช่วยให้คุณผู้ฟังมีวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเดิมไม่มากก็น้อยนะครับ และถ้าคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหา Podcast แบบนี้ ผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดทุกเนื้อหาดีๆ จากช่องพัฒนาไปด้วยกัน Podcast ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไป ที่จะยังคงอบอุ่น ชวนคิด และเป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังเหมือนเดิม พัฒนาไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ